All New Honda HR-V เสริมช่วงท้ายยาวกว่าเดิม เพิ่มพื้นที่ภายใน ภาพรวมอาจคล้ายคลึงกับรุ่น UR-V จากที่เราได้นำเสนอข่าวภาพของตัวรถขณะทดสอบในประเทศญี่ปุ่น ของว่าที่ All New Honda HR-V กันไปก่อนหน้านี้ ก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าลักษณะการออกแบบภายนอกของตัวรถนั้น มันจะมีฟีลลิ่งที่แตกต่างกันไปจากโฉมปัจจุบันแบบชัดเจน ซึ่งดูจะมีภาพรวมที่ใกล้เคียงกับ Honda UR-V รถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นจากทางค่ายเดียวกันนี้ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการออกแบบช่วงท้ายตัวรถ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีลักษณะที่ยื่นยาวออกไป ในขณะที่โฉมปัจจุบันนั้นจะสั้นกว่า ตรงนี้เองเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับด้านท้ายของรถ Honda UR-V ที่วางจำหน่ายกันในประเทศจีน ซึ่งลักษณะการออกแบบตรงนี้ มันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ของห้องโดยสารแถวสองให้กว้างขวางขึ้น และอาจจะทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนั้นกว้างขึ้นอีกด้วย ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของลักษณะการออกแบบทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ที่มันจะมีลักษณะที่เรียวเล็กกว่า HR-V โฉมปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับเจ้า UR-V เสียทีเดียว แต่อารมณ์โดยรวมนั้นก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกัน รวมไปถึงลักษณะของการออกแบบในส่วนของกระจังหน้ารถด้วย ดังนั้นแล้วมันค่อนข้างจะชัดเจนว่า All New Honda HR-V โฉมใหม่นั้น จะเน้นเป้าหมายในกลุ่มครอบครัวเป็นหลักเหมือนเดิม ซึ่งการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญกับรถแนวนี้เป็นอย่างมาก อย่างที่เราได้เห็นจากการปรับตัวของ ซี เอช อาร์ สู่ Corolla Cross และ ซี เอ็กซ์ สาม สู่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ โดยคาดการณ์ว่า All New Honda HR-V จะมีการเปิดตัวกันในประเทศญี่ปุ่นเป็นที่แรกของโลกในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ และแน่นอนว่าจะมีการทำตลาดในประเทศไทยเราเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ